สวัสดีค่ะ การชดเชยค่าภาษีอากร เป็นสิทธิประโยชน์ที่กำหนดตามพระราชบัญญัติชดเชยค่าภาษีอากรสินค้าส่งออกที่ผลิตในราชอาณาจักร พ.ศ. 2524 โดยมีเป้าหมายในการส่งเสริมให้สินค้าที่ผลิตในประเทศ ได้ส่งออกไปขายแข่งขันในตลาดโลกให้มากขึ้น ด้วยการชดเชยค่าภาระภาษีที่อาจแฝงอยู่ในตัวสินค้าที่ส่งออก โดยชดเชยเป็นบัตรภาษีค่ะ ซึ่งขณะนี้กระทรวงการคลังได้ออกกฎกระทรวงกำหนดแบบลักษณะ ราคา และรายละเอียดของบัตรภาษี พ.ศ. 2564 ซึ่งจะมีผลใช้บังคับในวันที่ 21 กันยายน 2564 เพื่อเปลี่ยนการจ่ายเงินชดเชยจากบัตรภาษีชนิดเดิมที่เป็นกระดาษ เป็นบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งมีรูปแบบเป็นข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ แต่ก่อนที่เราจะทราบกันว่าบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์เป็นเช่นไรนั้น ผู้ขอรับเงินชดเชยจะต้องทำอย่างไรบ้างในการใช้บัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์ และบัตรภาษีชนิดกระดาษที่ยังไม่ได้ใช้ จะยังคงสามารถใช้ได้หรือไม่นั้น กรมศุลกากรขอสรุปหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ในการใช้สิทธิชดเชยอากร เพื่อให้ผู้ที่ประสงค์จะใช้สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นรายใหม่ ผู้ประกอบการที่เคยใช้สิทธิประโยชน์ในด้านอื่นอยู่แล้ว และกำลังมองหาสิทธิประโยชน์อื่นที่มีความเหมาะสมมากกว่า หรือผู้ใช้สิทธิชดเชยอากรอยู่แล้ว แต่ยังมีข้อสงสัยว่าในบางครั้งทำไมสินค้าที่ส่งออกบางส่วน จึงไม่ได้รับสิทธิชดเชยภาษีอากรเป็นต้น เริ่มต้นจากมาทราบกันก่อนนะคะว่า ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยค่าภาษีอากรคือใครบ้าง ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ประกอบด้วย 1. ผู้ส่งออกตามกฎหมายศุลกากร 2. ผู้ที่ขายสินค้าให้แก่ส่วนราชการ หรือรัฐวิสาหกิจ ตามโครงการเงินกู้ หรือเงินช่วยเหลือจากต่างประเทศ โดยมีหลักเกณฑ์ตามที่คณะกรรมการกำหนด 3. ผู้ที่ขายสินค้าให้แก่องค์การระหว่างประเทศ หรือหน่วยงานใดที่มีสิทธิ์นำเข้าสินค้าประเภทที่ได้รับยกเว้นอากรตามพระราชกำหนดพิกัดอัตราศุลกากร โดยมีประเภทสินค้าตามที่คณะกรรมการกำหนด ซึ่งคณะกรรมการหมายถึง คณะกรรมการพิจารณาชดเชยค่าภาษีอากรสินค้าส่งออกที่ผลิตในราชอาณาจักร แต่กรณีที่ 2 และ 3 ขณะนี้คณะกรรมการยังไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์และประเภทสินค้าแต่อย่างใด แล้วสินค้าอะไรบ้างที่สามารถขอรับสิทธิชดเชยอากรได้ สินค้าทุกชนิดที่ผลิตในประเทศ และส่งออกพร้อมทั้งได้รับค่าสินค้าแล้ว จะผลิตโดยผู้ส่งออก หรือซื้อมาจากผู้ผลิตรายอื่นก็ได้ สามารถใช้สิทธิชดเชยอากรได้ ส่วนสินค้าที่ไม่รับสิทธิชดเชยภาษีอากรมีดังนี้ค่ะ 1. แร่ตามกฎหมายว่าด้วยแร่ 2. สินค้าที่ต้องเสียภาษีอากรหรือค่าธรรมเนียมเมื่อส่งออก เช่น เศษหนังหรือไม้บางประเภท 3. สินค้าที่ใช้สิทธิ์ขอคืน หรือยกเว้น หรือลดหย่อนอากรขาเข้าสำหรับของที่ส่งออกที่ใช้สิทธิประโยชน์ดังต่อไปนี้ การคืนอากรตามมาตรา 29 คลังสินค้าทัณฑ์บนประเภทโรงผลิตสินค้า เขตปลอดอากรตามพรบศุลกากร เขตประกอบการเสรี ตามกฎหมายว่าด้วยการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย การยกเว้นหรือลดหย่อนอากรขาเข้าที่ไม่ใช่เครื่องจักร ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการลงทุน 4. สินค้าที่คณะกรรมการชดเชยค่าภาษีอากรกำหนดไม่ให้ได้รับเงินชดเชย ตามประกาศคณะกรรมการชดเชยที่อ 3/27 และอ 1/35 เรามาทำความรู้จักกับบัตรภาษีกันค่ะ เดิมบัตรภาษีจะมีลักษณะเป็นกระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยผู้ประกอบการสามารถนำบัตรภาษีไปชำระภาษีอากรแทนเงินสดได้ที่กรมศุลกากร กรมสรรพากร และกรมสรรพสามิตภายใน 3 ปี นับแต่วันที่ออกบัตร ต่ออายุได้อีก 2 ครั้ง ครั้งละไม่เกิน 3 ปี หากผู้ประกอบการไม่สามารถนำบัตรภาษีไปใช้ประโยชน์ได้ ก็สามารถโอนสิทธิ์ให้บุคคลอื่นได้ค่ะ แต่เนื่องจากว่าสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรว่าด้วยการชดเชยค่าภาษีอากร ซึ่งมีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2524 ดังนั้นการจ่ายเงินชดเชยค่าภาษีอากรในรูปแบบของบัตรภาษีในลักษณะกระดาษ อาจจะไม่เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล 4.0 กระทรวงการคลังจึงมีนโยบายในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจ่ายเงินชดเชยค่าภาษีอากร จากบัตรภาษีในรูปแบบกระดาษ เป็นบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ แล้วบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์เป็นอย่างไรและใช้อย่างไรล่ะ บัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์จะมีลักษณะเป็นข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ที่จะแสดงวงเงินชดเชยค่าภาษีอากรตามวันที่ได้รับอนุมัติ รายละเอียดการใช้ตลอดจนวงเงินคงเหลือ ตามเลขทะเบียนผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชย โดยไม่มีตัวบัตรนะคะสำหรับรายละเอียดของวิธีการได้มาซึ่งเลขทะเบียนผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยนั้น จะแจ้งอีกครั้งในคลิปถามมาต่อไปค่ะสำหรับการนำบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์ไปใช้ชำระภาษีก็ง่ายกว่าเดิมค่ะ เพียงท่านระบุเลขทะเบียนผู้รับเงินชดเชยพร้อมเอกสารเพื่อชำระภาษีด้วยบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์ ระบบก็จะตรวจสอบข้อมูลวงเงินคงเหลือ และตัดบัญชีบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์ของท่านตามลำดับการได้รับบัตรภาษี และท่านสามารถตรวจสอบรายละเอียดของบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยตนเอง จากระบบติดตามสถานะการผ่านพิธีการศุลกากร e-tracking system จะเห็นได้ว่าบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์มีความทันสมัยและลดค่าใช้จ่ายต่างๆ มากมาย ไม่ต้องเก็บรักษา รวมถึงการชำระภาษี สามารถใช้ชำระด้วยบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดในครั้งเดียวกัน แม้กระทั่งการชำระภาษีกับกรมศุลกากร ก็สามารถชำระพร้อมกับการยื่นใบขนสินค้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกท่านคงอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ภายหลังจากการส่งออกสินค้าแล้ว ท่านจะได้รับเงินชดเชยได้อย่างไร หลังจากที่ผู้ประกอบการได้ส่งสินค้าออกไปนอกราชอาณาจักรแล้ว ผู้ประกอบการสามารถยื่นคำขอรับเงินชดเชยค่าภาษีอากร ได้ภายใน 1 ปี นับแต่วันส่งออก โดยสามารถยื่นได้ที่ส่วนชดเชยค่าภาษีอากร กองสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร ชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา กรมศุลกากร ซึ่งเอกสารประกอบไปด้วย 1. คำขอรับเงินชดเชยค่าภาษีอากรสำหรับสินค้าส่งออก ซึ่งหากผู้ส่งออกไม่ประสงค์จะใช้บัตรภาษี ผู้ส่งออกสามารถยื่นความประสงค์ต่ออธิบดีกรมศุลกากร เพื่อขอโอนสิทธิ์ในบัตรภาษีให้แก่บุคคลอื่นได้ 2. เอกสารแสดงรายละเอียดสินค้าที่ส่งออก และขอรับเงินชดเชยค่าภาษีอากร 3. สำเนาบัญชีราคาสินค้าที่แสดงรายละเอียดการส่งออก เช่น ผู้ซื้อสินค้า ผู้โอนเงินค่าสินค้า เลขที่บัญชีราคาสินค้า 4. เอกสารหลักฐานชำระเงินค่าสินค้าส่งออก ที่สอดคล้องกับบัญชีราคาสินค้า ทั้งนี้เอกสารลำดับที่ 1 และ 2 ท่านสามารถดาวน์โหลดได้จากท้ายประกาศกรมศุลกากร ที่เว็บไซต์กรมศุลกากร www.custom.go.th อีกเรื่องนะคะที่สำคัญคือ การจัดทำใบขนสินค้าขาออก เพื่อขอรับเงินชดเชยค่าภาษีอากร จะต้องระบุในช่องการใช้สิทธิประโยชน์ว่าขอรับเงินชดเชย จึงจะสามารถนำมายื่นเพื่อขอรับเงินชดเชยได้
เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วพบว่าเอกสารถูกต้องครบถ้วน กรมศุลกากรจะออกใบรับคำขอชดเชยค่าภาษีอากร ที่กำหนดรายละเอียดในการยื่นเอกสาร เช่น เลขที่และวันที่ของชุดคำร้อง กำหนดวันรับบัตรภาษี ตลอดจนชื่อเจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบชุดคำขอนั้นครับ ในการตรวจสอบและพิจารณารายละเอียดในการขอรับเงินชดเชยค่าภาษีอากร กรมศุลกากรจะมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. พิกัดอัตราศุลกากรและสินค้าที่ส่งออกจะต้องสอดคล้องกัน 2. อัตราเงินชดเชยเป็นไปตามประกาศคณะกรรมการพิจารณาชดเชยค่าภาษีอากรสินค้าส่งออก ที่ผลิตในราชอาณาจักร โดยปัจจุบันกำหนดเป็นอัตราร้อยละของมูลค่าส่งออก และ 3. มูลค่าส่งออกจะใช้เทอม FOB เป็นฐานในการคำนวณนะครับ ขอเน้นย้ำนะครับว่าการสำแดงพิกัดอัตราศุลกากรเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าหากสำแดงไม่ถูกต้อง อาจทำให้ท่านเสียสิทธิ์ในการขอรับเงินชดเชย ตลอดจนอาจเสี่ยงต่อการกระทำความผิดตามพรบฉบับนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนแล้ว และได้รับการอนุมัติเงินชดเชย กรมศุลกากรจะจ่ายเงินชดเชยให้แก่ผู้ยื่นคำขอ หรือผู้รับโอนแล้วแต่กรณีในรูปแบบบัตรภาษีครับ
สวัสดีค่ะ ตั้งแต่มีข่าวการปรับเปลี่ยนการจ่ายเงินชดเชยค่าภาษีอากรจากบัตรภาษีรูปแบบกระดาษ เป็นบัตรภาษีในรูปแบบบัตรอิเล็กทรอนิกส์ ก็มีผู้ประกอบการเป็นจำนวนมาก ติดต่อสอบถามเข้ามายังกองสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร
ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีคำถามและคำตอบเป็นข้อๆ ซึ่งน่าจะ อยู่ในความสนใจของผู้ประกอบการหรือผู้ยื่นชุดคำขอนะครับ
ค่ะ งั้นข้อแรกเลย ระบบบัตรภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าจะเริ่มใช้บังคับเมื่อใดคะ
กฎกระทรวงกำหนดแบบลักษณะราคาและรายละเอียดของบัตรภาษี พ.ศ. 2564 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ลงนามในกฎกระทรวงเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2564 และได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2564 โดยกฎกระทรวงจะมีผลใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด 90 วัน นับตั้งแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เพราะฉะนั้นกฎกระทรวงจะมีผลใช้บังคับในวันที่ 21 กันยายน 2564 ครับ
ค่ะ ทีนี้การยื่นขอรับเงินชดเชยเพื่อรับบัตรภาษีแบบกระดาษเนี่ยจะยังสามารถดำเนินการได้หรือไม่อย่างไรคะ
ครับ ณ ขณะนี้คือการยื่นขอรับเงินชดเชยสำหรับบัตรภาษีแบบกระดาษก็ยังคงสามารถยื่นได้ตามปกติ และเราก็จ่ายบัตรภาษีตามปกติไปจนถึงวันที่ 20 กันยายน 2564 แต่หลังจากนั้นหลังจากวันที่ 20 เริ่มต้นวันที่ 21 แล้วท่านจะต้องยื่นชุดคำขอโดยใช้แบบฟอร์มใหม่ซึ่งกรมกำลังจะออกประกาศให้ท่านทราบขอให้ท่านติดตามประกาศกรมศุลกากร ซึ่งจะออกเร็วๆนี้ด้วยครับ
ค่ะ แล้วทีนี้บัตรภาษีที่ยังอยู่ในมือผู้ประกอบการ แล้วก็ผู้ประกอบการยังไม่ได้มารับไปจากกรมศุลกากรเนี่ย ผู้ประกอบการต้องดำเนินการอย่างไรคะ
ครับสำหรับบัตรภาษีซึ่งผู้ประกอบการได้รับไปจากกรมศุลกากรแล้วอันนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ตามปกติ จนถึงวันที่ 20 กันยายน 2564 ส่วนบัตรภาษีซึ่งอยู่ในความครอบครองของกรมศุลกากรหรือว่าท่านยังไม่ได้รับไปจากกรมศุลกากร กรมศุลกากรจะเปลี่ยนบัตรภาษีแบบกระดาษทั้งหมดเป็นบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์ในวันที่ 21 กันยายน 2564 ครับ
คือการเปลี่ยนบัตรภาษีแบบกระดาษเป็นบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละค่ะ ผู้ประกอบการเนี่ยต้องนำบัตรภาษีแบบกระดาษมาคืนที่กรมศุลกากรหรือไม่อย่างไรคะ
ครับสำหรับกรณีนี้กรมศุลกากรเห็นว่าณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงในการที่จะให้ผู้ประกอบการนำบัตรภาษีมาคืนเราจึงดำเนินการเปลี่ยนบัตรภาษี แบบกระดาษทั้งหมดเนี่ยให้เป็นบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์โดยที่ท่านไม่ต้องนำบัตรภาษีมาคืนที่กรมศุลกากรครับ
โอเคค่ะเพื่อความชัดเจนนะคะขอสอบถามอีกครั้งหนึ่งว่าใครบ้างที่ต้องมาลงทะเบียนเป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินชดเชยค่าภาษีอากรนี้ค่ะ
ครับ ครับสำหรับผู้ที่จะต้องมาลงทะเบียนเพื่อให้ได้เลขทะเบียน 14 หลักก็จะประกอบด้วยผู้ขอใช้สิทธิชดเชยรายใหม่ และผู้ซึ่งไม่มีบัตรภาษีอยู่ในความครอบครองและเคยยื่นขอชดเชยเกินกำหนดระยะเวลา 3 ปีมาแล้วครับ
การลงทะเบียนเป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินชดเชย 14 หลักเนี้ยค่ะกรณีที่ผู้ประกอบการมีหลายสาขา
ครับ
ต้องทำยังไงบ้างคะต้องลงทะเบียนทุกสาขาเลยหรือไม่คะ
ครับสำหรับกรณีนี้กรมศุลกากรจะให้ลงทะเบียนเฉพาะสำนักงานใหญ่หรือเฉพาะเลขประจำตัวผู้เสียภาษี รายเดียวไม่มีการแยกสาขาเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีหลายสาขาท่านไม่สามารถลงทุกสาขาได้แต่ให้ลงได้เฉพาะสำนักงานใหญ่ครับ
ค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยเลขทะเบียน 14 หลักเนี่ยค่ะมันมีไว้เพื่อประโยชน์อะไรอะคะ
ครับสำหรับเลขทะเบียน 14 หลักจะมีไว้เพื่อ เวลาอนุมัติชุดคำขอเนี่ยเงินที่ได้รับอนุมัติเนี่ยก็จะเข้าไปในเลขทะเบียน 14 หลักนี้แล้วก็ ท่านจะใช้เลขทะเบียน 14 หลักนี้ในการอ้างอิงเพื่อที่จะชำระภาษีสำหรับกรมศุลกากรกรมสรรพสามิตหรือกรมสรรพากรครับ
ประโยชน์ของเลขทะเบียน 14 หลักเนี่ยก็คือใช้อ้างอิงในการชำระภาษีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทีนี้วิธีการชำระภาษีด้วยเลขทะเบียน 14 หลักนี้มีวิธีการอย่างไรบ้างอะคะ
ครับ กรณีนี้ท่านลองนึกถึงกรณีที่ท่านชำระภาษีด้วยระบบ e-payment ก็คือท่านตัดเงินจากบัญชีเงินสดของท่าน กรณีนี้ก็เช่นเดียวกันก็คือท่านสามารถตัดเงินที่ท่านได้รับจากเงินชดเชยซึ่งอยู่ในระบบเนี่ย ได้เลย มันก็ จะง่ายขึ้นต่อไปก็คือเช่นสมมติว่า ในเรื่องนั้นเนี่ยให้สามารถที่ชำระแบบออนไลน์ได้ ท่านก็สามารถที่จะใช้วงเงินที่อยู่ในระบบชดเชยเนี่ยตัดได้เลยครับ
ค่ะระบบบัตรภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยค่ะ
ครับ
กรมศุลกากรจะจ่ายเงินเข้าในเลขทะเบียน 14 หลักของผู้ประกอบการ ทีนี้ผู้ประกอบการจะทราบได้ยังไงอะคะว่าเขาได้รับการอนุมัติวงเงินแล้ว
ครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญผู้ประกอบการรายใดที่ท่านไม่เคยสมัครระบบ e-tagging ต่อไปท่านต้องสมัครแล้ว เพราะ e-tagging เนี่ยจะสามารถตรวจสอบได้ว่าท่านมีวงเงินที่จะใช้ได้อยู่เท่าไหร่ ชุดคำขอไหนอนุมัติแล้วบ้าง ชุดคำขอไหนอนุมัติจำนวนเท่าไหร่ก็จะบอกได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าท่านยังไม่ได้สมัครท่านต้องสมัคร เพราะเวลาที่ท่านจะ นำวงเงินเนี่ยไปใช้ท่านจะต้องรู้ว่าท่านมียอดอยู่เท่าไหร่เพื่อที่ท่านจะได้เตรียมการได้ถูกต้องว่าจะต้องใช้เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ และถ้าสมมติว่ามันไม่พอท่านจะได้เตรียมเงินสดไปให้ครบถ้วน เพื่อที่จะใช้ได้สะดวกและก็จะไม่เกิดปัญหาเวลาที่ท่านนำไปใช้
ค่ะและทีนี้การนำบัตรภาษีไปใช้เนี่ยค่ะบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์ที่ออกก่อนเนี่ยจะถูกใช้ก่อนใช่หรือไม่คะ
ใช่ครับ บัตรภาษีจะเป็นระบบ FIFO หรือว่า First in First out เพราะฉะนั้นบัตรภาษีที่ได้รับการอนุมัติก่อน ก็จะถูกนำไปใช้ก่อน ซึ่งท่านสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบในระบบ e-tagging ได้ครับ
ค่ะข้อสุดท้ายแล้วนะคะ บัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยค่ะมีอายุใช้งานกี่ปีอะคะ
ครับสำหรับบัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์ก็ยังมีอายุ 3 ปีและสามารถต่ออายุได้อีก 2 ครั้ง ครั้งละ 3 ปีเหมือนเดิม อันนี้ท่านสามารถที่จะไปตรวจสอบเรื่องของการหมดอายุในระบบ e-tagging ได้ และก็เมื่อเรามีประกาศกรมศุลกากรออกมา การ แบบฟอร์มการต่ออายุบัตรภาษีก็ยังมีอยู่ในประกาศกรมฉบับใหม่ที่จะออกมา เพราะฉะนั้นท่านสามารถต่ออายุได้ และก็บัตรภาษีทั้งหมดจะมีอายุรวม 9 ปีเหมือนเดิมครับ
ค่ะหวังว่าคำถามที่เราได้รวบรวมมาในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ
ครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่เราให้คำตอบกับท่านจะช่วยให้ท่านได้รับความกระจ่างแต่ถ้าท่านยังมีประเด็นสงสัยไม่แน่ใจ ท่านสามารถที่จะสอบถามเราได้ที่ส่วนชดเชยค่าภาษีอากรกองสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร เรายินดีที่จะให้คำแนะนำเรายินดีที่จะตอบคำถามทุกท่านเพราะผลประโยชน์ของท่านคืองานของเราครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ